เหยียบแล้วมีเสียงดังในห้องคลัตช์นะครับ ในห้องคลัตช์ก็คือลูกปืนของกดคลัตช์ ของลูกค้าได้พังนะครับนี่ นี่อาการนี้คือลูกปืนกดคลัตช์นะครับพังนะครับนี่ ไม่มีลูกปืนอยู่ด้านในนะครับเวลาเหยียบ คลัตช์ไปแล้วหาลูกปืนตัวนี้ครับมันจะไปกด ที่ วี คลัตช์ตัวนี้ แต่มันไม่สามารถจะให้ตัวได้เหมือนตัวใหม่นะครับเห็นไหมครับตัวใหม่ตัวใหม่จะหมุนได้นะครับมันจะมีลูกปืนอยู่ด้านใน ไอ้นี้ ตัวนี้การสึกหรอไปแล้วลูกปืนไม่มีเวลาเรากดเหยียบคลัตช์ลงไปนะครับเราเหยียบคลัตช์ตัวนี้อ่า ลูกปืนกดคลัตช์ก็จะมากดอยู่ที่ วี คลัตช์นะครับ มันก็ไม่สามารถจะให้ตัวได้แล้วก็ทำให้เหล็กกับเหล็กเสียดสีกันนะครับจะเกิดเสียงดังแล้วก็จะเกิดประกายไฟได้นะครับในตัวนี้ แล้วก็มันไม่สามารถจะ อ่า วีคลัตช์ตัวนี้จะไม่สามารถยก อ่าจานอยู่ด้านในได้นะครับเพื่ออ่าเนื่องจากอ่าความกดของ การกดของมันได้เสื่อมหายไปนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจะทำเข้าให้เกียร์ไอเข้าเกียร์ได้ ก็ไม่สามารถจะยกแผ่นคลัตช์ให้จากจากไฟวินกับตัววีคลัตช์ได้ก็เข้าเกียร์ไม่ได้ ตัวนี้ก็เป็นที่ ลูกปืนกดคลัตช์ของลูกค้าได้พังนะครับ ก็ไม่สามารถจะ มา กดวีคลัตช์ได้ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนทั้ง ลูกปืนกดคลัตช์วีคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์นะครับนะครับตัวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าของลูกค้าไม่ได้มีอาการเสียงดัง นะครับต่อเข้ามาเลยนะครับ ต่อเข้าไป ก๊อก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  ก๊อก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  อันนี้ก็ ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ตอกไปเลยครับ อืมเรียบร้อยนี่ ไฟวินปึ๊บปึ๊บอืม มันจะเป็นน็อตเบอร์สิบเก้านะไฟวิน ผมยิงตรงข้าง ไหลเลย ตัวนี้จะเป็นปลายเกียร์นะครับเราจะใส่แผ่นคลัตช์ จะใส่แบบ สังเกตดีๆนะครับว่า แผ่นคลัตช์นะครับมันจะมีสองด้านนะครับจะมีด้านนูนกับด้านเรียบนะครับด้านเรียบนี่อยู่กับ ฝั่งไฟวินนะครับตัวนี้ด้านนูนจะออกมาทางฝั่งวีคลัตช์นะครับ นี่จะใส่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับฝั่งนูนนะครับออกด้านหน้านะครับ นี่ประกอบกับวีคลัตช์แบบนี้เลยนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีปลายเกียร์นะครับเพื่อความสะดวกนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ นี้จะใส่ไป เพราะว่า ถ้าเรามีปลายเกียร์นะครับปลายเกียร์เก่านะครับเอามาใส่ ทำงานมันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็เวลาเราเกียร์ขึ้นนะครับมันก็จะได้ได้ศูนย์นะครับ ฝั่งตัวนี้ครับจะเป็นน็อตเบอร์สิบสอง เป็นน็อตเบอร์สิบสองหกตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเสร็จ เราสามารถดึงตัวนี้ออกมาได้เลย เดี๋ยวเรากระแทกนี่ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้คือมันจะตรงตรงศูนย์นะครับ ศูนย์กลางของลูกปืนพอดีนะครับกับปลายเกียร์นะครับเราก็สามารถเอา เกียร์ขึ้นได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ต้องทาจาระบีนะครับตัวนี้ ถ้าเราไม่ทาโอกาสที่ว่ามันจะดังเสียงดังมีนะครับเวลาเหยียบดังแอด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 คือเนื่องจากตัวนี้นะครับ แอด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 อะไรนี่นี่แหละ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเบอร์นะครับ เราก็ต้องทาไว้ครับการหล่อลื่นนะครับ อะไร นี่ครับ นี่จาระบีหล่อลื่น ยังก็ใส่กับได้ครับ โอเคนะครับ นี่กดเข้าไปเลย ครับ นี่ก็สามารถ ครับ ด้านล่างเดี๋ยวดูด้านล่างก่อน หนึ่งสองสาม
เอาเอาออกลง เอามาก็ใส่ละนี่เนาะโอ้ยไอ้เหี้ยยายุ่งหนาไอ้ยุ่งหนาแบบนี้ละ
หรือว่ามันมันเขาระบบอันนั้นเฟื่องมันนั่นนี่ ติด
มันก็ไหนบอล บอลใส่เลย
ได้เย็นนะ
เอาเอาอันก็